แล้วเรื่องของเจมส์ก็คือ
ปั่นท้าหมา
ปั่นท้าหมา
ใช่
เนี่ยเราชอบท้าทาย
จักรยาน
ไม่คือด้วยความที่ บ้านเจมส์อะครับเป็นซอยตัน แล้วเราก็จะรู้จักกับเด็กอยู่ในบ้านทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะชอบแบบมาปั่นจักรยานกันหรือว่าอะไรแบบเนี้ยแล้วตอนนั้นมันเป็นช่วง summer มันไม่มีอะไรทำเพราะว่าแบบร้านคอมที่เคยไปก็ปิด หรือไม่ก็ร้านกับพวกร้านอื่น ๆ ที่เด็กชอบไปกันอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบปั่นจักรยานแบบไป survey แบบซอยข้างๆ ซอยบ้านเราบ้าง มันจะมีบ้านหนึ่งที่เหมือนจะเป็นบ้านหลังใหญ่กว่าเพื่อนนะครับแล้วเขาจะเลี้ยงหมาอยู่ 2 ตัวเป็นหมาพันธุ์ไทยอะไรเงี้ย
อุ้ยน่ากลัวนะ
แล้ว ใช่พี่แล้วคือแค่ขับไปอ่ะยังไม่ถึงแบบรั้วบ้านเขาเลยเงี้ยหมาก็จะออกมาละคือออกมายืนทั้งสองตัวเงี้ยแบบมายืนเห่าเห่าเห่าแล้วก็ขู่เงี้ยแล้วพวกผมก็เลยเจอไอเดียหนึ่งคือ มันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่แบบมันชอบวิ่ง แต่มันจะวิ่งถึงแค่หน้าซอย ใช่แล้ว
ก็คือนางจะไม่ไปถิ่นคนอื่น นางจะอยู่แค่ถิ่นของนางเท่านั้น
เหมือนนางจะไล่แบบให้ออกจากถิ่นนี้อะไรเงี้ย แล้วเราก็เลยแบบว่า เออแก๊งจักรยานก็แก๊งที่ชอบเอาท่อใส่เอาอะไรใส่เลย
เรามันเป็นคนละแก๊งกับเด็กอยู่แล้ว
แต่รถของผม
คนละแก๊งนะคนละแก๊งนะ
จริงแต่รถของเจมส์ก็คือพี่เคยเห็นแบบพวกไฟ LED ที่แบบว่าเขาใส่แหวนแล้วเปิดกันได้ แล้วใช่แล้วของผมก็จะใส่ตรงซี่ล้ออะไรอย่างเงี้ยแล้ว
นี่ปั่นกลางคืนปะเนี่ย
ตอนเด็กๆนางเฮี้ยวนะถ้างั้นน่ะ
เจมส์
เบาะปาดด้วยปะเนี่ย
ไม่ถอดเบาะออกเลย
โอเคโอเคโอเค
ไม่นั่งปั่นยืนปั่น
ยืนปั่น
ถ้านั่ง
เฮี้ยวนะ
ต้องทำท่านี้ได้ป่ะอย่างนี้อ่ะอย่างนี้อ่ะ
เสือหมอบ
บอกว่าเบาะเอาเบาะออกยืนปั่นยืนปั่น
อ๋อยืนปั่น
พอไปจุดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะจุดที่เป็นสัญญาณเตือนละว่าแบบมันจะวิ่งมาอะไรเงี้ย
คือเราต้องวิ่งไปเราต้องปั่นไปหามันก่อน เราถึงค่อยปั่นหนีออกมาเพื่อที่แบบเหมือนล่อๆมันว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราไปหานะอะไรเงี้ย
เพื่อนผมอะพอไปเสร็จปุ๊บแล้วมันวิ่งมาไวมากแล้วไม่สามารถที่จะตีรถไม่สามารถที่ตีรถกลับทัน แล้วก็เลยแบบเหมือนถีบรถแรงเกินไปบางทีเราโซ่อะขาดด้วยความที่มันล้มอะมั้งแล้วจักรยานมันเสียงดังอะหมามันก็เลยหนีใช่แต่คือตอนนั้นอะเพื่อนโกรธมากเพราะว่าตอนที่มันล้ม ไม่มีใครอยู่กับมันเลย แล้วคนที่ถึงบ้านก่อน
คนแรก
ปั่นแบบ
แล้วเราเป็นไอ้เจ้าของไอเดียนี้ปะ
ใช่ครับ
นี่คือตั้งใจแกล้งเพื่อนเลยปะเนี่ย
ไม่เพราะว่าแบบมันเบื่อแล้วอะคือมันเหมือนแบบเรามีแต่เล่นเล่นเกมกันแล้วแบบมันเบื่ออะไรเงี้ย
อยากท้าทายกำลังขาบ้าง
ใช่
ไม่ได้ครับแล้วคือปกติมันมีแต่แบบเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดใช่ไหมแต่พี่เจมส์คือข้ามขั้นปั่นท้าหมาไปเลย
ปั่นท้าหมาไปเลย
ใช่ปั่นท้าหมา
นี่มันหลังชวนพี่ซี
โหดนะทำไมอ่ะ
ฮะทำไมอะ
เขาชอบหมาไง
อ๋อ
อย่าเพิ่งจะจบรายการแล้วเลย
ใจเย็นๆก่อน
แล้วคนปั่น
ปะจังหวะ
ยังไม่หายเมาอีกเหรอ
ครับผม
แล้วโตมาเรายังหามแบบนี้อยู่ปะ
ไม่แล้วครับไม่แล้วครับผม
เราเป็นคน soft แล้วใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าแบบ
ซนอ่ะ
เฮ้ยแต่ตอนนั้นผมแบบชอบขับแบบพวกอะไรอย่างเงี้ยแบบชอบขับจักรยานขับ
chopper
จะไม่ชอบ chopper
แต่เราแบบถึงขั้นแบบแต่งฟงแต่งไฟอะไรอย่างเงี้ย
แต่งไฟไปซื้อสติ๊กเกอร์ตามไอ้ตลาดนั้นมาติดจักรยานอะไรอย่างเงี้ย
เจอน้ำท่วมลงปะ
ฮะ
หาเพื่อน ไม่
ใช่พี่
หนีน้ำหนีน้ำเพราะว่าเดี๋ยวไฟ LED พัง
ใช่พี่แพงอันนั้นน่ะ
แพง
มากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันได้เคยเจอไม่นั้นเธอมีต่อไปและฉันก็ให้เธอทั้งใจเด็กคนนั้น
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง One Playground นะคะ แล้วก็สามารถดูคลิปอื่น ๆ ได้ ตรงนี้เลยค่ะ